สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำโดนัทไก่กรอบนะคะ ส่วนผสมของเราในวันนี้ก็จะมีมันฝรั่งต้มสุกค่ะ พอสุกดีแล้วนิ่มดีแล้วเราก็เอามาบดให้เข้ากันนะคะ บดให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าใครจะใส่เครื่องปั่นก็ได้นะ ตามสะดวกเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่เนื้อไก่สับลงไปค่ะ จะสับจะบดก็ได้ค่ะ คนมันฝรั่งกับไก่ให้เข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่สับ แล้วก็ไข่ลงไป1ฟองนะคะ ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส ซอสน้ำมันหอย น้ำมันงา ใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกไทยด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมซอยค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนี้เราก็จะคนให้เข้ากันดีเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เกล็ดขนมปังนะคะ เลือกเกล็ดขนมปังแบบละเอียดละเอียดนิดนึงค่ะ อันนี้จะใช้มือลงไปนวดเลยก็ได้นะคะเนี่ย หรือว่าจะใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ พอเราใส่ เกล็ดขนมปังลงไปแล้ว ก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นวดนวดไปเลยนะคะ พอได้ที่ดีแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพักไว้ในตู้เย็นก่อนค่ะ แช่เย็นไว้สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วก็เราก็จะเอามาขึ้นรูปค่ะ เป็นกลมๆแบบนี้ก่อนนะคะ กะให้ขนาดเขาพอดีพอดีกันนะคะ ใครมีเครื่องชั่งก็ชั่งให้ขนาดมีปริมาณที่เท่าๆกันก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปั้นให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาชุบไข่ แล้วก็ชุบกับเกล็ดขนมปังอีกรอบหนึ่งค่ะ เราจะชุบ2ครั้ง3ครั้งก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ ก็จะได้ปริมาณของเกล็ดขนมปังที่หนาขึ้นกว่าเดิมค่ะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปจนหมดเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดกันค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะ ตักขึ้นจากกระทะ ก็เร่งไฟขึ้นมาอีกนิดนึง เขาก็จะได้ไม่อมน้ำมันแล้วก็จะกรอบด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยเอามาพักไว้ในกระดาษซับน้ำมันค่ะ โดนัทไก่กรอบเนี่ยสามารถจะกินเป็นกับข้าว หรือว่ากินเล่นๆก็ได้นะคะ จะกินกับจิ้มไก่หรือว่าซอสมะเขือเทศ ซอสพริกก็เข้ากันดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน น่ากินมากๆเลย ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะสำหรับการรับชมคลิป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ